ต่างๆนะครับตอนที่เราสวดมนต์เราควรเราต้องนึกถึง ศาลหลักเมืองนี้ทุกครั้งที่เราไปจังหวัดไหนหรือเปล่าครับ
ก็ต้องก็ต้องน้อมให้เขามาสวดกับเราพร้อมบริวารภพภูมิแถวนี้วิญญาณโอปาติกะมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย
ครับ
อย่างน้อยๆเรามาสวดมนต์เนี่ยเราก็หยุด คือพัก เราพักนะเนี่ย พักใจเราพักกายพักอยู่กับพระ ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆเราสวด
ครับ
หกโมงถึงทุ่มใช่ไหมแล้วเราจะสวดอีก สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มอย่างประมาณเนี้ย เราหยุดหยุดหมดเลย อยู่อยู่กับอยู่มีสายใยกับพระว่าจะสวดทุกครั้ง
ครับ พากันมามารวมตัวกันสวดมนต์นะ
ใช่เกิดคนเดียวไม่ได้นะ
ครับ
ถ้ายังเกิดอยู่จะเกิดคนเดียวไม่ได้ มันต้องมีพวกจะได้เกิด
ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็พากันไปไปรวมตัวกันดูคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
ถูก
ก็จะคนละคลื่นกันเนี่ย
ถูก ได้ความสนุกด้วยกันแต่นี้ได้ความสงบนะ
ครับ
ได้เป็นเพื่อน ได้เป็นคู่บารมีกันนะ คำว่าคู่บารมีคือคู่ที่ช่วยกันทำบุญเกิดมาทำบุญ ช่วยกัน
ครับ อืม
บางคนไม่เข้าใจเอ๊ะ คนโบราณเขาสวดมนต์ทำไม เออ ทุกวันนี้เขาไม่สวดกัน คนโบราณน่ะก่อนนอนเขาจะสวดมนต์ สวดมนต์เพราะอะไรเปลี่ยนคลื่นเนี่ย กลางวันไปรับคลื่นทางตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงมันทางโลกทางนั้นน่ะ ทีนี้พอเริ่มเริ่มมาสวดมนต์ภาวนาแล้วก็นอนเนี่ย มันก็จิตมันก็เปลี่ยนคลื่น
ครับ
เวลานอนเขาก็นอนสวดมนต์ให้หลับ นี้มันก็ไม่ฝันร้าย มันพัก เช้าเขาก็สวดอ่ะคือทำวัดเช้า
หลวงตาบอกว่าจริงๆสวดมนต์เนี่ยทำยากนะ
โหโคตรยากเลยฮะ ไม่ใช่ง่ายๆนะ หลวงตาสร้างถ้ำนะ ให้กินนอนสวดมนต์นะไม่ทำอะไรเลยนะ
ครับ
ยากคนที่จะทำทะลุได้นะมีไม่กี่คนนะ ไม่ต้องทำอะไรละ มีกินนะเช้าก็มีกินนะมีมีที่อยู่มีที่กิน มีที่สร้างบารมีแล้วก็มีที่ตายด้วย
ครับ
ตายเสร็จเขาก็เผาให้เสร็จ ทำได้ไหมตุ๊ บางคนเคยไปอยู่ถ้ำมาเนี่ยรู้
การสวดมนต์ตอนเช้ากับการสวดมนต์ตอนเย็น
สวดมนต์ตอนเช้าไปข้างหน้าสวดมนต์ตอนเย็น ย้อนอดีต ในวันนั้น
สวดมนต์ตอนเช้าไปข้างหน้า
ใช่
สวดมนต์ตอนเย็นย้อนอดีตในวันนั้น
อธิษฐานวันนี้ วันนี้เช้าเนี้ยทั้งวันให้ปลอดภัยไง
ครับ
ถ้าตอนเย็นสวดมนต์ภาวนาตอนเย็น
ครับ
คือปิดอดีต อดีตที่วันเนี้ย ไอ้ไอ้ที่ความไม่ดีอย่าไปนึกถึงมันอะไรประมาณนี้แหละ
ครับ อ๋อล้างของเสียๆในวันนี้ทั้งหมด
ใช่
ครับ แล้วมีคนกังวลว่าที่เราเปิดบทสวดมนต์แล้วเรานอนแล้วก็สวดมนต์แล้วก็นอนไปด้วยเงี้ย มันไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ
หลวงตาทำมาหลายปีแล้วฮะ เวลาคิดอะไรเนี่ย ใช้บทสวดมนต์นะฮะ อย่าลืมว่า เรื่องบางอย่างเนี่ยเราไม่เคยบันทึกเนี่ยอย่างธุรกิจเราไม่เคยไม่เคยทำเลยเนี่ย มันคิดไม่ออกนะ เพราะเราไม่รู้อนาคตเป็นยังไง แต่ในบทสวดมนต์มีนะฮะยิ่งยิ่งยิ่งจักรพรรดิเนี่ยมีเพราะจักรพรรดิมันมีตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคตไง มันไม่ใช่ของใครไงมันเป็นของมนุษย์ทุกคนนะ สามารถจะเอามาเป็นประโยชน์ได้ หลวงตาก็ใช้การสวดมนต์เนี่ย ฟังแล้วก็หลับ วันไหนฟัง สวด ฟังแบบพอดีพอดีอ่ะ ฟังแบบ แบบพอดีตัวเองอ่ะแบบแบบฟังมิวสิกแบบฟังคลาสสิกอะไรประมาณนั้นอ่ะ แล้วเรานึกถึงธุรกิจนึกถึงงานนึกถึงเราเนี่ยเจ็บป่วยหรืออะไรก็ตามเกี่ยวข้องกับเราเนี่ย มันจะคิดออก เพราะเราไม่มีข้อมูล เราไม่เคยบันทึกไว้ไม่มีแต่ในบทสวดมี มีทั้งโลกและมีทั้งธรรม หลวงตากชัยเนี่ย หลับไป <laughs> มันก็จะฝันไปทำบุญมั่งนู่นนี่มั่ง พอตื่นขึ้นมาเสียงสวดก็เข้าหูอีกละ ตามไปอีกละ บันทึกบุญ ทั้งหลับและตื่น เนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวบุญเนี่ย ถ้าใครทำได้เนี่ย กำลังจิตจะมากขึ้นกำลังบุญจะมากขึ้น ในอนาคตหลายปีจะรู้แล้วตัวเองมีกำลังขนาดไหน จะเกิดไม่เกิดได้เลย
ครับ
เพราะบันทึกตลอดทั้งกลางวันกลางคืน โดยใช้เสียง